The Secret Line Official Account ตอนที่ 57 วิธีการตั้งค่า Channel Chatbot บน Computer ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินว่า IT 25 ชั่วโมง ผมไพนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่า Channel Chatbot นะครับบน Computer นั่นเอง โอเค ก่อนหน้าที่จะไปรับชมกันนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ จากขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมีตัว i เล็กๆนะครับ กดเข้ามานะครับ จะมี playlist นะครับ สอนทั้ง Facebook นะครับ YouTube นะครับ ล่าสุดก็คือโปรแกรม Line Official Account Series นั่นเอง โอเค ก็เปิดโปรแกรมนะครับ Google Chrome ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็เอาลิงก์นี้นะครับ Line Developer นะครับ ใส่เข้าไปนะครับในช่องค้นหานั่นเอง โอเค แล้วก็ Enter ไปเลยนะครับ ซึ่งลิงก์นี้นะครับผมจะทำการ Copy ไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ตรง Description นั่นเอง สามารถ Copy นำไปใช้ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการล็อกอินนะครับ ก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับ โอเค ก็มากดที่ตรงนี้ครับ Messaging นะครับ API นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ กด Start Now นะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปเลือกนะครับ ตัวนะครับ provider ของเราที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ ด้านซ้ายมือนะจ๊ะ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ คือการ setting นะครับ channel bot เรานั่นเอง ให้เราเลือกนะครับ channel bot ที่เราต้องการแก้ไขนะครับ ด้านล่างมันจะเขียนว่า messaging API นะครับ กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดมาแล้วนะครับ จะเป็นหน้าต่าง setting นะครับของ channel bot นะครับ ตามนี้เลยนะจ๊ะ ให้เรานะครับ สามารถแก้ไขนะครับ แก้ไขตัว channel ได้นะครับ description ได้นะครับนะ แต่ไม่สามารถแก้ไข channel name ได้นะครับนะครับ แก้อีเมลได้นะครับ ใส่ URL ใส่ลิงก์อะไรได้ตามเต็มที่ครับ Type เป็นบอทนะครับ บอทนะจ๊ะ นี่ครับ โปรไฟล์นะครับ Channel นะ ส่วนวิธีการ setting นะครับ ให้ไปตรงนี้ครับ Messaging API นะครับ กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรายกมือถือเรามานะครับ แล้วเราก็สแกนนะครับ QR code เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็ add เพื่อนไปเลยนะครับ ชุบนะครับ เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีนะครับ greeting message มาแล้วนะครับ นี่ครับ เด้งมาทันใดเลยครับนะครับ เปิดก่อน โอเค นี่ครับ ก็คือเวลาเรา add bot มาแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความตอบกลับนะครับ ก็เราก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับ ตรงด้านล่างนี้นี่เองนะครับ ตรงไหนนะนี่ครับ Line Official Account ฟังนะครับ Feature นะครับ Feature นะครับนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถไปแก้ไขได้นะครับนี่ครับ แก้ edit ได้นะฮะ มันก็จะลิงก์มาที่ตัว Line Official Account ทันทีเลยนะครับ นี่ครับ สามารถแก้ไขตรงนี้ครับ ตั้งค่านะ แก้ไขได้เลยนะจ๊ะ โอเค ก็มาดูนะครับว่าเราจะ setting อะไรได้อีกไหมครับ ก็ตรงนี้นะครับ Auto Reply นะครับ ก็คือเราถ้าเราพิมพ์ตรงนี้นะครับ เช่นสวัสดีนะครับ รอสักครู่หนึ่ง คีย์บอร์ดผมเปลี่ยนภาษาต้อง <laughs> 3 ส่วนนะครับ ก็เลยทำให้อาจจะช้านิดนึงนะจ๊ะ นี่ครับ พอเราพิมพ์คำว่าสวัสดีนะครับ มันก็จะมีข้อความ greeting message หรือ auto reply นะครับ เด้งมาอีกนะครับ นะครับ เราก็สามารถไปแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ edit ไปนะครับ แล้วเราก็ไปปิดตัวนี้นะครับ auto reply นะครับ อัตโนมัติจะปิดไว้นะครับ เท่านี้เองนะครับ แล้วเราลองพิมพ์ใหม่อีกสักรอบหนึ่งครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ สวัสดีฮะนะจ๊ะ จะเกิดอะไรขึ้น เรียบร้อยครับ Auto Reply ครับ ก็ไม่ขึ้นแล้วนะจ๊ะ นี่ครับคือวิธีการแก้ไขนะครับ เพราะว่าบางทีเราไปให้ลูกค้าพิมพ์ก็มาแล้วมันเด้งเด้งเด้งมาครับ มันก็จะดูเหมือนเป็นบอทเกินไปนะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ ก็จะมีคลิปใหม่ๆนะครับจาก YouTube เข้าไปอัปเดตใน Facebook เพื่อให้เพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook ได้เรียนกันแบบฟรีๆนั่นเอง โอเค ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ